หลายคนเจอปัญหาเจอทางตันในชีวิต แต่ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรดี มันเจอทางตันสุดทางแล้วจริงๆ วันนี้อาเธอร์มี trick หนึ่ง trick ที่จะมาฝากทุกคนครับ ทุกวันนี้ครับทุกคนมีคนมีปัญหาเยอะมาก inbox เข้ามาถามอาเธอร์นะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรดีถามมาเยอะมากครับทุกคนไม่ว่าจะเรื่องภายในหรือภายนอก เช่น ยกตัวอย่างภายในครับทุกคนปัญหาเรื่องของสุขภาพ บางคนกังวลเรื่องของสุขภาพของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเจอโรคใด ๆ ก็ตามในชีวิต หรือปัญหาเรื่องสุขภาพจิตก็ตาม คุณก็มักจะเกิดความเครียดข้างในตัวเอง ส่วนปัญหาภายนอกก็คือเรื่องของเงินทอง เรื่องของบ้านของรถ ติดหนี้บ้านหนี้รถ เรื่องของเงินทองมีหนี้สินต่างๆ มากมายเหล่านั้น หลายๆคนทำให้เกิดปัญหาในชีวิต หรือแม้กระทั่งคุณเสพข่าวครับทุกคน นักข่าวเขาก็มักจะขายข่าวทำให้คนนะครับมีลูกตาให้เห็นเยอะๆ เขาก็ต้องจะยิงข่าวแรงๆเท่านั้น ข่าวฆ่ากันฟันแทงกัน เวลาที่คุณดูข่าวอะไรพวกนี้ทุกคนครับ คุณมักจะเอาตัวคุณเองเข้าไปอยู่ในข่าวพวกนั้น แล้วคุณก็รับเอาอารมณ์เหล่านั้นเข้ามาใส่ตัวเอง เป็นการเพิ่ม toxic เพิ่มพลังงานด้านลบ เพิ่มความเครียดให้กับตัวคุณเองอีก เพราะฉะนั้นเนี้ยหนึ่งข้อก็คือหยุดเสพข่าวลบๆเข้ามาในชีวิตของคุณก่อน แล้วถ้าคุณต้องการแก้เรื่องของปัญหาที่คุณติดอยู่ หรือว่าไม่เจอทางออกหรือเจอทางตันอยู่นั่นเองครับ คือทริคนี้ครับทุกคนนั่นคือการทำสมาธิครับ เวลาที่คุณทำสมาธิมันจะเข้าไปสู่เรื่องของ วิทยาศาสตร์แล้วก็ทางการแพทย์ละ เวลาที่คุณกังวลกับชีวิตหรือเจอปัญหาในชีวิตคลื่นสมองคุณจะอยู่ในคลื่นแกมมาครับมันจะเป็นคลื่นสมองที่เป็นหยักๆๆๆและเป็นคลื่นสมองที่กังวลวุ่นวายครับไม่สบายใจและคุณจะไม่เจอทางออกของชีวิตนั่นเองครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำสมาธิ มันจะทำให้คุณจิตและใจปล่อยวางมากยิ่งขึ้น คุณจะเข้าสู่คลื่นระดับ อัลฟาได้นะครับ ไปสู่ธีต้าได้ วิธีการก็คืออย่างน้อยคุณไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้ แต่ขอแค่คุณกำหนดลมหายใจเข้าและออกของคุณ วิธีการก็คือว่าให้คุณอยู่ในสถานที่สงบแบบนี้ก็ได้ ในรีแลกซ์สถานที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนของคุณที่บ้านที่ห้องนอนที่ทำงานหรือธรรมชาติแบบนี้ พาตัวเองออกมาสู่ธรรมชาติสักนิดหนึ่งอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งวัน หรือเดือนละหนึ่งครั้งก็ได้ทุกคนครับ แล้วมาในสถานที่ธรรมชาติแบบนี้เงียบสงบ แล้วคุณก็ กลับสู่ธรรมชาตินะครับ หรือที่ไหนก็ได้ที่คุณสะดวก ให้คุณกำหนดลมหายใจเข้าแล้วออกของคุณนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หายใจเข้านะครับ สักประมาณ หก วินาที เก็บลมหายใจไว้สัก สามถึงสี่ นาที แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกลึกๆ อีกสัก เจ็ด วินาที คุณลองทำแบบนี้นะครับ ซ้ำๆกันสักช่วงหนึ่ง ระหว่างที่คุณเจอปัญหาใดๆก็ตามในชีวิตของคุณ มันจะรีแลกซ์มากยิ่งขึ้น คุณจะเจอทางออกของปัญหาแน่นอน แล้วคุณจะรู้สึกดีครับทุกคน ยกตัวอย่างเช่น คุณหายใจเข้าแบบนี้ นับในใจ หนึ่งถึงหก วินาที แล้วคุณก็เก็บลมหายใจไว้อีกสักประมาณ สามถึงสี่ นาที โอเคไหมครับ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกอีก เจ็ด วินาที รวมกันเป็น สิบเจ็ด วินาทีพอดีครับ คุณจะรู้สึกว่าร่างกายรีแลกซ์มากยิ่งขึ้น คุณจะรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นครับทุกคน และนี่ก็เป็นทริคที่เอาอาเธอร์เอามาฝากให้กับคุณนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพศอะไร อายุเท่าไหร่ คุณสามารถนำไปใช้ได้เลย แล้วคุณจะรู้ว่าคุณมีพลังในตัวเอง คุณจะรู้สึกรีแลกซ์ คุณจะมีพลังมากยิ่งขึ้นในการดำเนินชีวิตฝ่าฟันกับปัญหาที่คุณเจออยู่ครับ และคุณจะเจอทางออกของปัญหาอย่างแน่นอน และถ้าคุณต้องการเรียนรู้เรื่องของสมาธินะครับ อาเธอร์มีคอร์สที่ชื่อว่าพลังแห่งสมาธิครับ ที่จะสอนคุณตั้งแต่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นของการทำสมาธิครั้งแรกของโลกเกิดจากที่ไหนเมื่อไหร่ คุณจะได้รู้จักตรงนั้นครับ จนไปถึงนำมาใช้ในชีวิตของตัวคุณเอง รวมไปถึงการค้นพบจิตอันเดิมแท้หรือหัวใจอันเดิมแท้ของคุณนะครับ สุดท้ายคือการที่พาคุณนะครับ manifest สิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดนี้จะอยู่ในคอร์สที่ชื่อว่าพลังแห่งสมาธิครับ เริ่มสอนไปแล้วเรียบร้อยครับทุกคน ทุกคนสามารถเริ่มลงทะเบียนแล้วเรียนได้เลยครับ วันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ลูกศิษย์หลายคนครับไปเรียนมากกว่า หนึ่งร้อย กว่าคนทุกคน แล้ว feedback กลับมาดีมากๆ เขาบอกว่าอยากตรึงคอร์สเนี้ยเป็นราคาคอร์สที่ทำให้หลายๆคนได้เข้ามาเรียนรู้ได้ อาเธอร์ก็เลยจะตรึงไว้ให้ที่ราคาเท่าเดิมครับ จาก เก้าพันเก้าร้อย บาท จะเหลือราคาพิเศษที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท หนึ่ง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  นั่นเองครับทุกคน ถ้าทุกคนต้องการเรียนคุณไปเรียนได้เลยครับ ที่บ้านเขียว ไอ ดี แอท เอ เจ เอ ที ย่อมาจากอาจารย์อาเธอร์นั่นเองครับ และทีมงานจะ support คุณ แล้วไปเจอกันในคอร์สนะครับ สวัสดีครับ